ฟีนิกซ์ไปรับ เรากำลังมาบ้าน บ้านอะไรนะอังเปา ลูกไปไปมัดมือเร็วๆค่ะ
ฟินิกซ์มันติดหรือยัง
เออ ไม่รู้
ฟินิกซ์น้องตัวเล็กเข้าฟรีนะครับ
อ๋อ ไม่ได้ติดใช่ไหม
อ๋อเข้าฟรีคือไม่ต้องติด
ใช่ครับ
อ่าฮะ ไม่ได้จำกัดใช่ไหมคะ
ไม่จำกัดเวลาครับสามารถเข้าออกได้ตลอดครับแต่ว่าห้ามทำริบแบนหายครับ
ถ้าไม่ร้อน ถ้าไม่ร้อน
เดินเดินสภาแล้วน่าจะร้อนนะคะ
เออ ปะ ไปเดินไปเลย ว้าว
โอ้โห
นู่น โอ้ยมันร้อนจริงๆนั่นแหละ
ร้อนมากเลย
เราจะไปเล่นยังไงร้อนมากเลย
โอ้โหถ่ายเลยถ่ายเลยดิ
อันนี้ถ่ายวิดีโอ
ไปโฟ ไปโฟไปหาฟินิกซ์โอ้ตายแล้วโฟไม่ลง
เออ อุ้ยร้อนมากเลย
อ๋อน้องฟินิกซ์นะครับผมฟินิกซ์มาไหนครับนี่อยู่ไหนครับน้องฟินิกซ์อาติมอยู่บ้านอะไร
ขนมหวาน
บ้านบ้านขนมหวานพัทยาใช่ไหมครับ
สวยไหมคะ
สวยไหมครับโอ้ไหนไหนน้องฟินิกซ์จะไปดูอะไรก่อนครับไหนพาพ่อไปเลยโอ้โอ้ยล้มเลยมาน้องฟินิกซ์จะไปไหนครับอืมไหนน้องฟินิกซ์จะพาพ่อไปตรงไหนโอ้นี่นี่อมยิ้มอมยิ้มไหนฟิฟินิกซ์ชอบชอบอมยิ้มไหมครับชอบนี่อะไรนี่นี่อะไรนี่นี่อะไรนี่อ๋อน้องฟินิกซ์จะไปไหนต่อครับรอพ่อด้วยสินี่อะไรนี่นี่นี่ขนมอะไรครับลูกอมโอ้โอ้นี่โดนัทนี่นี่ขนมอะไรนี่โอ้ยสวยมากเลยอืมโอ้มีน้ำมีน้ำด้วยมาดูมาดูมีน้ำด้วยน้องฟินิกซ์ไปดูน้ำนี้ไอ้น้องฟินิกซ์ไปดูน้ำนี้มีน้ำด้วยโอ้โหไหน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 อือน้ำตกเล่นได้ไหมนี่เล่นได้ไหมครับได้แต่เขาไม่ให้ลงน้ำมันไม่สะอาดลูกอืมน้ำไม่สะอาดครับไหนตรงนี้น้ำมันเหมือนเขายังไม่ให้เล่นนะลูกเขาน่าจะให้ดูเฉยๆอืมอืมไหนไหนไปตรงไหนต่ออ๋อนี่นี่น้องอโฟครับผมนี่น้องอโฟ
น้องโฟจะมาแล้วค่ะ
อืมขนมอะไรนะคะ
ค่ะมา มาทางนี้ลูกมันร้อน
อืมนี่ขนมอะไรครับฟินิกซ์บอกน้องหน่อยโอ้ดูนี่คุณแม่ก็ชอบคุณแม่ก็ชอบออกกล้องเหมือนกันครับไปโฟโอ้อะไรคะอ๋อไหนมามาหาฟินิกซ์สิ
มาพี่เขาไปเล่นสไลเดอร์ลูก ลงฝั่งไหนโอ้หนุ่มพี่เขาไปเล่นสไลเดอร์หนูลูก
อืม ไหน โอ
พี่นิกล้งฝั่งนั้นไม่ได้
ดูตรงตรงตรงข้ามนึงก็จะเป็นสวนสวนแกะนะครับผมพัทยาชิฟฟาร์ม
ลงได้ไหมคะ
ตรงตรงข้ามที่เรามองเห็นไกลๆนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดู เนี่ยอืมเดี๋ยวสักพักเราจะไปถ่ายให้ดูนะครับผม โอ้ ไหนน้องฟินิกซ์อืมค่อยๆลงนะครับโอ้โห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  โอ้วิ่งเร็วมากเลยโอ้นี่อะไรน้องฟินิกซ์นี่อะไรนี่บ้านอะไรนี่ โอ้ไม่รอพ่อเลย โอ้นี่อะไรครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน อุโมงค์ไอศครีมหรือเปล่าโอ้โห เนี่ย อ๋อเนี่ยมีอ่าไอ้หนุ่มจากเมืองเกาหลีมาด้วยนะครับผมมากับเราด้วยนะครับเป็นดาราครับผม <laughs>
เดี๋ยวไม่ร้อง
เอ้าฟินิกซ์นี่เขาเรียกอะไรฟินิกซ์
ไปคะ
บ้านอะไรครับ บ้านไอติม
เออพ่อพามาเที่ยวแล้วร้องไห้
ไหนไหนฟินิกซ์ไปดูตรงไหนต่อครับพาพ่อไปดูตรงไหนอู้นี่อะไรนี่ ลูกอมอืม โอ้โห ไหนไปดูไหนไหนไหน นั่นนั่นมีไอศครีมด้วยนั่นโอ้
ถ่ายรูปให้หน่อย
นี่เฟียสเฟียส
ถ่ายรูปให้หน่อย
อ๋อ มาแล้วครับวันนี้เรามาถึงบ้านขนมหวาน อยู่ที่จังจังหวัดอะไรนะนิด
มันอยู่ในนี่มันอยู่ในพัทยา
อยู่ในพัทยาผมก็ไม่รู้เป็นเมืองขนมหวานพัทยา
เขาเรียกว่าเมืองขนมหวานพัทยา เมืองขนมหวานพัทยา
ดูดูบรรยากาศนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลย
เริ่มทายใหม่
อ่ะ อือหือดูนะครับคุณแม่ คุณแม่ กับอาโฟครับผมโฟคะ
อาโฟมา
อืมดูดูภาพบรรยากาศครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนคะ สันโค้นหอน
อยู่นู่นนู่นคือไหน
บ้านขนมหวานค่ะ
<laughs> โอ้โหดูบรรยากาศครับผม นี่แหละ
เดี๋ยวแม่เอากระเป๋า
ตรงนี้เป็นโซน เค้ก นี่
เดี๋ยวแม่ไปกระเป๋าก่อน ตังค์จะหาย
อือหื อ
ตุ้งเขาลืมอ๋อ
ฟูคะฟูมาไหนไปไหนคะ ขึ้นรถเลยเหรอคะ อือหื
ไปลูกไปเดินเดินค่ะ
อ สวยมากๆเลยครับผม นี่ ตรงนี้เป็นโซนไอศครีม สุดยอดมาก โอ้โห นี่ก็สวยครับ อ่ะแม่ นี่ นี่เฟียสมาแล้ว เฟียสมาแล้ว เฟียสมาดู อือหือ
ถ่ายรูปให้หน่อย
ไหนจะพาพ่อ ไหน จะพาพ่อไปเมืองหยังบานนี่ ไหนพาพ่อพ่อไปดูอะไร อ่าไปดู นั่นคืออะไร โดนัท โอ้ ฟีนิกซ์พาพ่อไปดูโดนัท เนี่ย โอ้ ไอศครีมกินได้ไหมฟีนิกซ์กินได้ไหม กินดิ ไหนเขากิน กินไหม กินไหม โอ้ กินได้ ไหนเขากินยังไง กินคำโตๆเลยนะ วาย กินเลย โอ้ โอ้ เนี่ย ไอศครีมเยอะเลยไหนไหนฟีนิกซ์ชอบสีอะไรน่ะ เป็นลูกเป็นลูกเลยน่ะ ไหนไหน ไหนไหนขึ้นขึ้นไปดูดิ ไปดูใกล้ๆดิ ไปดูไป ไปเร็ว อืม โอ้โห อืม นี่รส อ่า ไอศครีมรสอะไรครับเนี่ย ช็อกโกแลต โอ้ มันเหมือนของจริงมากเลยฟีนิกซ์ มันเหมือนของจริงมากเลยลูก โอ้โห เนี่ย เนี่ยคืออะไรทีนี้ นี่คืออะไร นี่คืออะไรครับ
อยู่นี่แม่แม่จับอยู่นี่
นี่คือขนมปังใช่ไหม
แม่จับพี่หนึ่งอยู่นี่แม่ อันนี้เจ้าหนูรถ
ค่ะ ขนมค่ะ ป้าเดินมาทางนี้ค่ะ หนุนไปเอาไอติมกับพ่อไปร้อน ค่ะ เออร้อนมากเลยวันนี้เรามา
มันละลายแล้วอ่ะ
บ้านขนมหวาน แต่ว่าโคตรร้อนมากเลย ร้อนจริงๆ
มันละลายแล้วนี่
เอาร่มมาด้วยนะคะ ถ้าใครจะมา คือร้อนมาก
มันละลายแล้ว
ค่ะเดินค่ะรีบเดินค่ะ แม่ร้อนมากค่ะ
ส่วนฟินิกซ์
มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ค่ะ
ละลายแล้วนะ
อาโฟไม่ยอมลงเลยร้อน นั่นนั่นไปถ่ายตรงนั้นนั่น มาค่ะ ไปเด็กๆรีบเดิน
ก็ถ่ายเป็นวิดีโอ
อาโฟไปไหมคะ
ไม่ไปบ่ไปจักอัน
ไปฟินิกซ์ไหนเข้าไปดูซิมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย จ้ะ เออเออ
นี่อะไรครับ มนุษย์หิมะเขาเรียก snowman หรือเปล่าเฮ้ยอะไรจะนุ่มจมูกมันหรือเปล่าลูกจัวจัวเหรอเอาโฟก็มาโฟไปดูอะไรคะโอ้โหกลัวอะไรล่ะกลัวอะไรนะอืมนี่
สวยถ่ายขึ้นไปหรือยัง
สงสัยจะเหนื่อยแล้วดูครอบครัวนี่เหนื่อยกันหมดแล้วทั้งแม่ทั้งลูก
ถ่ายหรือยัง
อือหือ
ร้อนมากเลย
นี่จุดไคลแม็กซ์ของงานโอ้โห
โอ้ดูสิยืนอ่ะ
ไหนไหนไหน
present หน่อย present หน่อย
อะไรนี่อะไรนี่ เมืองหิมะ <laughs> มันไม่ใช่แล้วลูกนี่มันตัวอะไรครับ
โอ้ยสงสารร้อน
snowman ใช่เหรอใช่ snowman ไหมโอ้
มาลูกมันร้อน ไหนพาไปดูหน่อยค่ะ ไปค่ะหนุนพี่เข้าไปแล้วโฟหนุนไปไหนบ้านช็อกโกแลตอยู่ตรงไหนเอ่ยโอเคค่ะไปน้องเฟียสรับน้องด้วยหน่อยสิคะเอาน้องลงไปด้วยค่ะเดี๋ยวน้องตกโอเคนั่นเฟียสฟีนิกซ์พาไปละไปค่ะโฟลาคะโอเคค่ะไปเลยค่ะอ๋อฟีนิกซ์มารอแล้วไปค่ะโฟโอ้เราไปเราอยู่ที่ไหนกันเอ่ยไหนคะโอ้ยแม่ว่าจะถอยออกมา
อย่าร้องลูก
ไหนช็อกโกแลตไหนโฟจะกินอะไรคะโอ้พ่อว่าจัดการแล้วลูกไปไหนโฟจะกินอันไหนคะกินช็อกโกแลตอ่ะนั่งเลย